นิดนึง เอ้ยพี่อยากรู้จริง
เฮ้ยไม่ไม่ใช่เด็กกว่าไม่ใช่สเปคเด็กกว่า
คนแบบไหนที่จะทำให้หัวใจเชียร์เต้นได้
จริงแหละ
รู้สึกหวั่นไหวได้
ก็ความก็ความจริงใจแหละ
อะไรความจริงใจมัน
ซื่อๆเป็นคนซื่อๆจริงใจ
กว้างมากเลย
เอามาทาเลยได้ไหม
ผมบ้าน
เป็นหนุ่มต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่คือแบบว่าเออลูกครึ่งหรือตีหรืออะไรอย่างนี้ไงที่หมาย
เฮ้ยแต่แต่เคยมีคน
เคยเคยมีคนทัก
ถึง
เคยมีคนทักนะว่าจะเนื้อคู่เป็นคนต่างประเทศ
ใช่ไหมคะเออ นั่นไง
ไม่ไม่อันนี้จริงๆแต่
ๆเหรอ
เปิดเอ
ว่าเราเราไม่รู้
อีซี ซะแล้วอืม
เออเปิด เอ ซี นะ
อ้าว
นี่แหละเราจะมาเช็คเราจะมา
เออเปิดล็อก
sound check ช่วง เอ ซี นี่แหละ
ชาติไหนชาติไหน
ไม่รู้ดิสิ
น่าจะเป็นประเทศเพื่อนบ้าน
เริ่มจะหวั่นใจทั้งกุ้งเลยเนี่ย
เราเชื่อเลยเหรอเชียร์ นั่นแน่เราเชื่อด้วยเรื่องของเรื่องแบบคนมาทักเราดวงอะไรอย่างเงี้ยว่าเราจะมีคู่อะไรอย่างเงี้ยเชียร์เชื่อ
ไม่เชื่อแต่แต่เชื่อในความคิด
อ๋อ
คือ
นี่มันมีคำเด็ดเยอะไหม
เฮ้ยจริงๆนี่เป็นคนแบบ
ออกพ็อกเก็ตบุ๊กไหม
บูชาความรักพอสมควรนะ
ว้าว
ถึงถึงไม่รีบเลือกใครเพราะเรารู้สึกว่ามันมีสิ่งที่มีค่ามาก
อ๋อแสดงว่าคนที่จะมานี่คือเราจะเชื่อว่านั่นคือพรหมลิขิตจริง
ใช่คือเราเราจะเชื่อว่ามันจะต้องมีความรู้สึก something ที่บอก
ๆแล้วถ้ามาตอนสี่สิบล่ะเชียร์
เออก็คงจะเข้า
ต้น
สุนทราภรณ์แล้วนะความลิขิตเนี่ย ก็ประมาณนั้น
เพิ่มระดับความสูงเหรอ
มีไหมหรอ
เออหัวใจเชียร์อยู่ในแบบไหนดีกว่า
มีเหอะดู
ชมพูชมพูเข้มชมพูบางชมพูจืด
มันปะมาไหมชมพูเนี่ย
มันมุ้งมิ้งเกินไปแล้วมันต้องมีแล้วอย่างเงี้ย
เอาจริงอ่ะเข้มหรือบางคนจาง
ใจเย็นใจเย็นจ้ะ
ไม่รู้จะชอบมุมไหน
ก็ ละเรือละเรือชมพูละเรือ
อ๋อ โอเคโอเคอยู่ในละเรื่อง
ก็ ก็รู้สึกดีกับกับกับใครสักคนอยู่แล้ว
อ๋อ
อุ้ยอยากให้เจอ
เขิน
อยากให้เจออยากให้เจอ
เขิน
เชียร์ช่วงที่ผ่านมาเราก็เหมือนแบบจะออกแนวเซ็กซี่ด้วยเหมือนกันเนาะ
เออเชียร์เออเรื่องงานเซ็กซี่
อะไรนะคะ
เรื่องงานเซ็กซี่
ก็ มันมันมันก็เหมือนเป็นอะไรที่โตขึ้นเราได้มีโอกาสทำมากกว่าเพราะว่าคือจริงๆแล้วอย่างน้อยๆตอนเด็กๆเราเคยมองว่ามันเป็นสิ่งที่ไกลตัวเป็นสิ่งที่มันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย แต่พอแบบเหมือนพอโตขึ้นพอแบบเออมันมันก็จะมีแบบฮอร์โมนบางอย่างที่ทำให้เรากล้าเองอะไรเงี้ยเออ หรือถ้าพูดกันภาษาหลังกล้องก็แรดๆขึ้นมาเองอะไรเงี้ย
เออ เออติดใจนะแบบว่าเฮ้ย มันก็สนุกดีเนอะอย่างนี้
ติดใจก็ดีนะคือแบบเหมือนเราไม่เคยคิดว่าเราจะแบบเฮ้ยมันมันไม่ใช่เรื่องใกล้เราเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือไม่เคยที่อยากอยากเลยด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเหมือนพอแบบเคยได้ทำแล้วทีนี้เนี่ยพอบทบาทหรืออย่างละครเรื่องล่าสุดอย่างเงี้ยค่ะที่มันให้เราได้เล่นอย่างเงี้ยมันก็เป็นบทที่เราจะต้องปลอมเป็นผู้หญิงเหมือนกัน เออซึ่งเราก็ไม่เคยคิดว่าเฮ้ยบทแบบนี้มันจะมีเอกหน่อยแต่พอได้เล่นจริงๆแล้วชักเพลินนะ
อืม
อืม ชักเพลิน
โอ้โห
ชักเพลิน
ด้วย
ไม่อย่างที่พี่ใกล้ตัวเราพวกหนุ่มๆอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ตอนเราถ่ายแฟชั่นออกมาเป็นยังไงบ้างเขาคอมเมนต์อะไรน้องสาวเขาบ้างไหมในบรรดาพี่
มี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 ก็จะแบบก็จะแซวก็จะเราก็จะเขินนะอะไรเงี้ยพี่ซีจะแซวหนักสุดอะไรเงี้ยหรือแบบอย่างถ่ายเรื่องล่าสุดถ่ายด้วยกันนะคะเอออะไรเงี้ยเหมือนเขา ก็จะชอบแบบ สมมติเป็นเป็นถ่ายเราคนเดียวเงี้ยแล้วมันจะต้องเป็นชุดสั้นเป็นชุดแบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเขาก็จะชอบแบบไปแย่งวอของแบบผู้กำกับวอของอะไรนะวอวอมาหน้าเซตนะคะ
เออ
แบบแบบเชียร์นั่งดีๆพี่คิดนะอะไรอย่างเงี้ยเออ
เอออะไรประมาณนั้น
อะไรอย่างเงี้ยเออ อย่าแบบแบบอย่าอย่าคิดว่าแบบพี่ไม่คิดพี่คิดอะไรอย่างเงี้ย
เคยอย่างพี่เราอย่างเงี้ยพอเขาถ่ายคู่กันไปถ่าย
ใส่แล้ว